ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสารขอให้ท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ด้านขวามือข้างล่างคลิปนะครับ ปุ่มสีแดงให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ ชมฝนดาวตกเจมินิส 13 ถึง 14 ธันวาคม 2563 อัตราการตกเฉลี่ยมากถึง 150 ดวงต่อชั่วโมง โดยสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่า ด้านสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ชวนชม โต้รุ่งชม ฝนดาวตกเจมินิส คืน 13 ต่อรุ่งเช้า 14 ณ อ่างเก็บน้ำห้วยลาน จังหวัดเชียงใหม่ หอดูดาวภูมิภาค โคราชและฉะเชิงเทรา คืนวันที่ 13 ถึงรุ่งเช้าวันที่ 14 ธันวาคม 2563 ชวนชมฝนดาวตกเจมินิส คาดว่าปีนี้มีอัตราการตกเฉลี่ยมากถึง 150 ดวงต่อชั่วโมง เป็นโอกาสดีที่ไร้แสงจันทร์รบกวน โดยสังเกตได้ด้วยตาเปล่าได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย ฝนดาวตกเจมินิส หรือฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 4-17 ธันวาคมของทุกๆปี ปีนี้คาดการณ์ว่าจะมีอัตราการตกสูงสุดประมาณ 150 ดวงต่อชั่วโมง โดยในคืนของวันที่ 13 ธันวาคม 2563 จะสังเกตเห็นได้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ โดยเวลาประมาณ 20:30 น.เป็นต้นไป จนถึงช่วงรุ่งเช้าของวันที่ 14 ธันวาคม 2563 ศูนย์กลางการกระจายอยู่บริเวณกลุ่มดาวคนคู่ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือดูได้ด้วยตาเปล่าทั่วประเทศ คืนดังกล่าวไม่มีแสงจันทร์รบกวน เหมาะแก่การสังเกตการณ์เป็นอย่างยิ่ง โดยฝนดาวตกเจมินิสเกิดจากการที่โลกเคลื่อนที่เข้าตัดกับสายธารของเศษหินและเศษฝุ่นขนาดน้อยใหญ่ที่ดาวเคราะห์น้อย 3,200 เฟทอน ทิ้งไว้ในขณะเคลื่อนผ่านเข้ามาในระบบสุริยะชั้นใน โดยเมื่อโลกโคจรผ่านเส้นทางดังกล่าว แรงดึงดูดของโลกจะดึงฝุ่นและเศษหินเข้ามาเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศของโลก จึงเกิดเป็นลำแสงวาบ หรือในบางครั้งเกิดเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ ฝนดาวตกแตกต่างจากดาวตกทั่วไป คือเป็นดาวตกที่มีทิศทางเหมือนมาจากจุดจุดหนึ่งบนท้องฟ้า เรียกว่าจุดศูนย์กลางการกระจาย เมื่อจุดศูนย์กลางการกระจายตรง หรืออยู่ใกล้เคียงกับกลุ่มดาวใด ก็จะเรียกชื่อฝนดาวตกตามกลุ่มดาวนั้นๆ เช่น ฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่ ฝนดาวตกกลุ่มดาวสิงโต เป็นต้น ส่วนการแนะนำวิธีการชมปรากฏการณ์ฝนดาวตก ควรเลือกสถานที่ที่มีท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีแสงไฟรบกวน สามารถดูได้ด้วยตาเปล่า ไม่จำเป็นต้องมองผ่านกล้องโทรทัศน์ แนะนำให้นอนชม เนื่องจากฝนดาวตกกระจายทั่วท้องฟ้า ฝนดาวตกเจมินิสมีจุดเด่นคือมีความเร็วของดาวตกไม่มากนัก ประกอบกับมีอัตราการตกค่อนข้างมากจึงสังเกตได้ง่าย สามารถมองเห็นได้รอบทิศ ถือเป็นโอกาสที่ดีในการสังเกตการฝนดาวตกในครั้งนี้ครับผม ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารขอให้ท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ด้านขวามือข้างล่างคลิปนะครับ ปุ่มสีแดงให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ